สวัสดีค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้น วันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ในสถานการณ์อันไหนก็แล้วแต่นะคะ การที่เพื่อนๆนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากจะเปลี่ยนวันนี้โคตรแบบ ชีวิตเนี่ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ทำดีก็ไม่ได้ดีทำขยันแค่ไหน ชีวิตก็ยังเหมือนเดิมยิ่งมาเจอภาวะไวรัสแบบนี้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทีเนี้ยถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยอยากเปลี่ยนวิถีชีวิตเนี่ย จะต้องเริ่มยังไงนะคะ Khemjira พูดพูดบ่อยมากในเรื่องแบบนี้นะคะ แต่คลิปนี้ก็อยากจะมาพูดอีกก็คือ เริ่มคิดไปก่อนค่ะว่าอยากมีรายได้หลักล้าน อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ เพราะคำพูดที่บอกว่าคิดอะไรได้แบบนั้นเนี่ยแหละค่ะ จิตของเพื่อนๆนะคะ ทึกทักเอาอะไร เพื่อนๆก็จะได้แบบนั้นนะคะ ให้คิดไปก่อนเลยค่ะว่า ฉันอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ ฉันอยากมีรายได้หลักล้าน ให้คิดไปเลยค่ะ อย่าลังเลสงสัย เพราะมันไม่ต้องเสียตังอะไรเลย แค่คิดนะคะ แล้วถ้าเกิดมามีใคร ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาคำพูดที่บอกว่าอยากมีรายได้หลักล้านไปเล่าให้คนอื่นฟัง แล้วมีคนบอกว่าอย่างเธอมันทำไม่ได้หรอก เพื่อนๆจะคล้อยตามคำพูดของคนอื่น หรือจะเชื่อมั่นในตัวเอง ก็เลือกเอานะคะ แต่ Khemjira เลือกที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง ครั้งแรกนะคะ Khemjira ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่อยากมีรายได้หลักล้านนะคะ ก็แค่คิดเล่นๆนะคะว่าเมื่อไหร่ฉันจะรวย เมื่อไหร่ฉันจะมีรายได้หลักล้านนะคะ ฉันอยากมีรายได้หลักล้าน ฉันอยากอยู่บ้านแล้วก็ยังมีรายได้เข้า เพราะว่า เพราะว่า Khemjira นะคะ มีโรคประจำตัวก็คือโรคโลหิตจาง เพราะฉะนั้น ในช่วง ยิ่งอากาศร้อนนะคะ Khemjira จะรู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลีย นั่นคือสาเหตุว่าทำไม Khemjira ถึงอยากอยู่บ้านแล้วมีรายได้เข้า แล้วก็เป็นที่มาทำให้ Khemjira คิดแบบเดิม คิดแบบเดิมซ้ำๆนะคะ จนจนวันหนึ่ง Khemjira ก็ได้รู้จักกับธุรกิจ Jeunesse Global ที่ Khemjira ทำอยู่นะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจที่ให้รายได้หลักล้านค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น Khemjira รู้สึกโชคดีค่ะ ที่แบบตัวเองคิดนะคะ คิดแล้วก็ได้รู้จักธุรกิจที่ให้รายได้หลักล้าน ธุรกิจที่ให้รายได้หลักล้านเพื่อนๆ มันจะเราจะรู้ได้อย่างไรว่าธุรกิจนี้ให้รายได้หลักล้าน องค์ประกอบมันนะคะหนึ่ง จะต้องทำงานเป็นทีมค่ะ ทีมให้แบบพลังเลเวลเลตหรือพลังทวีคูณนั่นเอง สองนะคะ ลงทุนต่ำค่ะ สาม หนึ่ง ให้พลังทวีแล้วใช่ไหมคะ สอง ลงทุนต่ำ สาม สินค้าจะต้องช่วยเปลี่ยนแปลงรูปร่างผู้คน สินค้าจะช่วยให้ผู้คนแข็งแรง นั่นก็หมายความว่าสินค้าจะต้องฟื้นฟูเซลล์ สินค้าจะต้องเข้าสู่ระดับเซลล์เท่านั้นค่ะ ถึ ธุรกิจนั้นถึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตคนได้ ถามหน่อยว่าถ้าเกิดสินค้าไม่ดีเข้าไปทำแล้ว มันจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้ไหมคะ ไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะคนใช้สินค้าแค่ครั้งเดียวแล้วเขาก็เลิกใช้แล้ว เพราะฉะนั้นธุรกิจที่องค์ประกอบจะให้รายได้หลักล้าน หนึ่งจะต้องเป็นธุรกิจพลังทวี สองจะต้องเป็นธุรกิจที่ลงทุนต่ำ สามจะเป็นธุรกิจที่ ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนในเรื่องของรูปร่างหน้าตานั่นเองนะคะ ทีนี้หลายคนนะคะพอมาฟังคลิป Khemjira แล้วเนี่ยอาจจะบอกว่าลงทุนต่ำประมาณกี่แสน ของธุรกิจที่ Khemjira ทำอยู่เนี่ยค่ะลงทุนเบื้องต้นนะคะไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท ลงทุนสูงสุด สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้น แล้วลงทุนแค่นี้นะคะสามารถจับเงินล้านได้ภายใน หนึ่งถึงห้า ปีแน่นอน ตามความสามารถตามความขยัน เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าถ้าอยากจับเงินล้านอีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือจะต้องทำงานตามความสามารถของเพื่อนๆเท่านั้น ถ้าเกิดไปทำงานที่มันรับใช้คนทำงานตามคำสั่ง ไม่มีทางที่จะสามารถรับเงินล้านได้ เพราะฉะนั้น งานอะไรก็ตามนะคะที่ทำตามความสามารถของเพื่อนๆ งานนั้นสามารถจับเงินล้านได้แน่นอนนะคะ วันนี้ Khemjira ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันประมาณนี้ว่า ถ้าเกิดวันนี้ใครยังเป็นพนักงานประจำใครยังแบบหรือใครที่แบบตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจก็แล้วแต่ แต่ว่าภาวะแบบนี้ทำให้ทุกอย่างหยุดชะงัก แต่อยากมีรายได้หลักล้านภายใน หนึ่งถึงห้า ปีนะคะ ให้คิดสมมติว่าวันนี้อาจจะไม่เชื่อว่าธุรกิจที่ Khemjira ทำอยู่เนี่ยมันให้รายได้หลักล้านได้ แต่ให้คิดไปก่อนค่ะ เบื้องต้นน่ะให้คิดไปเลย ฉันอยากเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ฉันอยากมีรายได้หลักล้าน ฉันจะทำธุรกิจอะไรดี ก็คือพูดง่ายๆก็คือ ขุมทรัพย์ที่ดีที่สุดก็คือสมองของเพื่อนๆนะคะ สมองของเราเนี่ยตั้งคำถามเข้าไป ใส่คำถามเข้าไป คำถามที่ดีจะทำให้ขุมทรัพย์อันนี้มองเห็นธุรกิจดีๆและสามารถที่จะจับเงินล้านในอนาคตได้นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ Khemjira คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่เปลี่ยนทัศนคติไม่เปลี่ยนที่ความคิดทุกอย่างก็จะไม่เปลี่ยนค่ะ ชีวิตก็จะได้แบบเดิมๆนั่นเอง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์และก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขแล้วมองเห็นธุรกิจที่สามารถที่จะจับเงินล้านได้นะคะ สวัสดีค่ะ